สวัสดีครับ ผมกิติพัฒน์สุนทรสัจบูรณ์ เอ็ม จี เซลส์ ประเทศไทยมีความยินดีที่จะเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ ชื่อรุ่น New MG ES ด้วยความมุ่งมั่นของ เอ็ม จี ที่พร้อมมอบประสบการณ์การใช้รถไฟฟ้าแบบ อี ยู วี Electric Utility Vehicle เพื่อตอบสนองการใช้งานที่หลากหลาย ให้รถไฟฟ้าคันนี้เป็นมากกว่าการเดินทาง จากแนวคิดการออกแบบ Brand New Electric Utility Vehicle ของ New MG ES ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอกภายใน ตัวมอเตอร์และแบตเตอรี่แบบใหม่ที่มีการทนทาน และมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ทางด้าน New MG ES ใช้รูปทรงดีไซน์ใหม่ New Generation บี อี วี Front Design All New Flat Logo Hidden Air Intake Grille ชุดกันชนหน้าไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่แบบ Light Curtain ที่ให้ความสว่างมากขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟังก์ชัน Integration ชุดกันชนท้ายใหม่กับชุดไฟท้ายที่รวม แอล อี ดี ถึง ห้าสิบแปด ตำแหน่ง เพิ่มความชัดของแสงในทุกตำแหน่งใช้งาน พร้อม Position Light ทางด้านท้าย New MG ES มีขนาดมิติตัวรถ เน้นรูปทรงรถสไตล์วากอน พร้อมแนวหลังคาและ roof rail
ภายในห้องโดยสารที่รับการยกระดับมาตรฐานทั้งวัสดุและการออกแบบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง และสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้หลากหลายเหมาะกับกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย
ไฮไลท์ภายในห้องโดยสาร New MG ES เริ่มจากชุดคอนโซลหน้าใหม่แบบ Double Layer Console พร้อมเรือนไมล์ Digital Multifunction Display ขนาด เจ็ด นิ้ว ที่แสดงผลฟังก์ชันใช้งานต่างๆ ทั้งระบบ เอ ดี เอ เอส ที พี เอ็ม เอส หน้าจอกลาง Center Screen ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว แบบ ไอ พี เอส ที่คมชัด สีสด ลดการสะท้อน ใช้งานได้แบบสัมผัส และสวิตช์ควบคุม ช่วยใช้งานง่าย การตกแต่งภายในด้วยวัสดุหนัง พร้อมผิวสัมผัสของวัสดุใหม่ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนผ้ายีนส์ที่ทันสมัย Denim Texture Design ชุดคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยแถบเส้นสีฟ้า Blue Decorative คาดยาวตลอดแนว รวมถึงกรอบช่องแอร์และส่วนต่างๆ พร้อมปรับตำแหน่งปุ่มสวิตช์ควบคุมให้ผู้ขับใช้งานง่าย ส่วนคอนโซลยังมี Storage Box ให้สะดวกจัดวางของและอุปกรณ์ต่างๆ จุดสัมผัส Soft Touch ในส่วนต่างๆ ตำแหน่งสวิตช์ควบคุมบริเวณคอนโซลกลาง การคุมเกียร์ ตำแหน่งและการใช้งานเบรกมือไฟฟ้า และส่วนที่จะทำให้ทุกการเดินทางสบาย ผ่อนคลายยิ่งกว่า คือชุดเบาะใหม่ ยกขอบปีกข้าง เพื่อความกระชับ รองรับทุกสรีระ พร้อมเทคโนโลยี Zero G Soft Foam Layer หนา ยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมด้วยวัสดุแยกชั้นถึง ห้า layer ให้ความนุ่มกระชับระดับ Luxury Car More Space More Lifestyle เป็นคอนเซปต์หลักในการปรับดีไซน์ของ New เอ็ม จี อี เอส จะเห็นความเป็น Unique เอส ยู วี Body Design ให้ผู้ใช้งานปรับใช้ได้หลากหลาย ที่นั่งหลังสามารถปรับพับเบาะหลังแยก หกสิบ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่สัมภาระทางด้านท้าย และมีตำแหน่งช่องต่อ ยู เอส บี ทางด้านหลัง New เอ็ม จี อี เอส เพิ่มพื้นที่ให้ปรับใช้งานได้อย่างไม่จำกัด ด้วยชุด rack หลังคา วัสดุคุณภาพ รองรับน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม และพลังมอเตอร์ชุดใหม่ ยังใช้ลากจูงได้สูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลกรัม
พร้อมรองรับ วี ทู แอล ใช้งานได้ทุกที่ชาร์จได้ทุกเวลา กระแสไฟ สิบถึงสิบหก แอมป์ กำลังไฟสูงสุด สองจุดสองถึงสามจุดห้า กิโลวัตต์ สำหรับ New เอ็ม จี อี เอส มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม หรือส่วนประกอบต่างๆ ทำให้มีความสมดุลในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น
ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดจาก แซก Motor ที่เรียกว่า The New แซก อี วัน ทรี Electric System ที่ขับเคลื่อนจะเป็นแบบ High Performance พี เอส เอ็ม Motor มีขนาดและน้ำหนักลดลงแต่ประสิทธิภาพสูงขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์แบบใหม่ eight Layer Hairpin Permanent Magnetic Synchronous Technology ให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ให้การตอบสนองสูงสุดทั้งพลังอัตราเร่งและความประหยัดรอบมอเตอร์จากเดิม หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ปรับให้เร่งเพิ่มได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที ทำให้ New เอ็ม จี อี เอส มีความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชุดแบตเตอรี่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดยังทำให้ เอ็ม จี อี เอส ที่รองรับ Quick Charge แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ สี่สิบ นาที และยังรองรับการชาร์จแบบที่บ้าน หรือ Normal Charge ได้แรงและเร็วที่สุดในรถระดับเดียวกัน สูงสุดถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์ นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับ อี วี Ecosystem ด้วยการขยายสถานีชาร์จอย่างต่อเนื่อง ให้มีจุดชาร์จทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ปัจจุบันเรามีสถานี เอ็ม จี Supercharge มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ สถานี New MG ES ใหม่ได้พัฒนาขึ้นอีกระดับ ด้วยระบบ เอ ไอ Pilot Advanced Safety Assist System ระบบความปลอดภัยล่าสุดที่ให้ได้ทั้งเสริมสมรรถนะการขับขี่ ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยพร้อมๆกัน ให้ระดับความปลอดภัยมาตรฐาน Euro เอ็น แคป ห้า ดาว ประกอบด้วย Advanced Synchronized Protection System ยี่สิบ ระบบ ล่าสุดกับระบบ เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control ใหม่ ที่ใช้กล้องและเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดระดับคลื่นมิลลิเมตร ทำงานได้จากรถหยุดนิ่งถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที จี เอ Traffic Jam Assist ใหม่ที่จะทำให้การเดินทางขับขี่ภายในเมือง ผ่อนคลายและสบายมากขึ้น ช่วยทั้งรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน และวิ่งตามคันหน้าแบบอัตโนมัติ iSmart Life Function ที่รองรับการใช้งานระบบผ่านสมาร์ทโฟน พร้อมฟังก์ชันการใช้งาน Digital Key สะดวกตรวจสอบสถานะรถได้ทุกที่ด้วย เอ็ม จี Thailand App ระบบค้นหารถ Find My Car Remote Vehicle Diagnosis ระบบตรวจสอบสถานะรถ Electronic Fence ตั้งระยะขอบเขตการใช้งาน และรองรับการเช็คสถานะแบตเตอรี่ การชาร์จ และสถานีชาร์จ และบันทึกการดูแลรักษารถยนต์ตามระยะแบตเตอรี่
New MG ES พร้อมมอบประสบการณ์ใหม่ให้รถไฟฟ้าสไตล์ Station Wagon ที่กว้างและอเนกประสงค์ยิ่งกว่า เพื่อให้เราไปได้ไกลและไวยิ่งขึ้น New MG ES จะเปิดให้จองล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ โดยลูกค้าที่ทำการจอง หนึ่งหมื่น บาท เราจะเพิ่มส่วนลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาท รวมมูลค่าเป็น สองหมื่น บาท สำหรับการจองล่วงหน้าในช่วงเวลาดังกล่าว